เอ้า แม่ใหญ่ขายหยังเนาะ แม่ใหญ่ ขายหยังล่ะ
แมงไม้ลูก แมงไม้นี่
ฮะ
นี่ แมงไม้
แมงไม้
แมงไม้มันเป็นแมง
เอ้า
อิหยังก็เอิ้นหามผีนั่นล่ะไม้
เอ้า แบบนี้ก็มีบัดนี้ เอ้า
แม่น นี่ยายไปเก็บมาตั้งแต่โคก มันสิอยู่ในโคกใหญ่ๆ ป่าๆ ของพุ่น
ที่
เลิกๆ
เอ้า
นี่ยายไปเก็บมาที่ซุมื้อ
มันกินได้อยู่ติคุณยาย
บ่กินได้อยู่บ่ ยายมาว่างไว้สิ
อ้าว
คนก็มาเอาอยู่นี่ลูก จนว่าเบิดพุ่นนี่นี่
ที่
นี่
คนมาเอาดีปานนั้นติ
แม่น นี่บ่
เอามันสิไปเฮ็ดอิหยังกินล่ะยาย
อุ้ย เอาทอดลูก ทอด ทอด
ฮะ ทอด
ทอด นี่
โอ้
ทอดก็ได้ นี่บ่
มันรสชาติเป็นจังได๋ล่ะ มันแซ่บบ่ล่ะยาย
สิบ่แซ่บอยู่บ่ลูก แซ่บอยู่ดิ นี่
โอ้ หุ่น ยกคอพอบ่พอบ่อยู่มึงเนี่ย
เออ นี่ นี่
บ่
บ่อืด ยายก็ไป เฮาก็ไปเอามาอยู่นี่ละ
นี่ เอ้า ยายบ่ย้านติ คือเป็นตาย้านแต่ยาย
บ่ บ่ ยายบ่ย้าน นั่น
อ้าว อุ้ย อุ้ย เอา ไม่มีไข่บ่ยาย
มีไข่หลายลูก
ฮะ
ไข่หลาย
ที่
ไข่นั่นเต็มท้องเลยเหรอ
ที่ใช่ล่ะ
เห็นบ่ พุ่น มันสิ โอ้ มีแต่ไข่นี่
ย
อันตัวนี้หัดไว้นี่ ไข่มันสิออก
ที่
นี่
อ๋อ หัดไว้ไข่สิออก
แม่น
โอ้
ไว้มันไข่ออกนี่
ย
ยายก็ไว้จังซี่ละซุมื้อนี่
ที่
ซุมื้อนี่
ว้า มันคือไม้เนาะยายเนาะ
หนูก็มาเห็นติ
ผมก็สิเห็นแม่
โอ้ นี่แหละนี่
ผมมาแต่ไกลซะนี่ ผมก็สิเห็นนี่ นี่ นี่ นี่
คือไม้เฮานี่ล่ะ นี่เพิ่นเอิ้นไม้ นี่ล่ะเป็นไม้ แมงไม้ก็ว่าได้ แมงหามผีก็ว่าได้
ติ มีหลายชื่อติยายเอ้า
มีหลายชื่อ
ตัวนั้นคือตัวน้อยๆ นึงยาย
ตัว โอ้ย
ฮะ
ตัวนี้มันตัวเถิกมันนี่ลูก
ฮะ ตัวเถิก
ตัวเถิกนี่นี่
เอ้า
นี่ตัวเถิก
ตัวเถิกก็มีอีก
ตัวเถิกก็มี
อ้าว บายได้บ่ยาย
ได้ ได้กันน่ะ บายมึงดู
โอ้
อันบ่มีตัวเถิกมันก็สิไข่ได้จังไดล่ะลูก
ติ
แม่น
โอ้
ไข่ดีพร้อมนี่ทอดกินแซ่บ
อุ้ย ยายไปหามาจังซี่ติคู่มื้อ
ไปหามาจังซี่ซุมื้อล่ะ เอามาจังซี่
ยายขายมาละจังไดล่ะยาย
อันมัดละ 20 บาท
มัดละ 20 บาท
แม่นนี่ นี่ นี่
อุ้ย พอเอาตัวล่ะ
พอเอาบ่
โอ้ย แต่ว่า
ยายก็เอาไว้จังซี่ละ
นี่ โอ้ มีหลายชื่อติยาย แมงไม้ก็แม่น ตั๊กแตนไม้ก็แม่นติ
ตั๊กแตนไม้ก็แม่น
โอ้ย เนาะ
หลายชื่อ
ไปหามาแปลกๆ เนาะยายเจ้าเนาะ
ก็ไปหาสิล่ะลูก
อุ้ย
นี่ล่ะ พอได้ค่าหมากค่าพลูเด้นี่
ติ
แม่น
ยามเฮาไปเอา เฮาไปเอาจังไดยาย
ไป
เอายามไปเอา เฮาเฮ็ดจังไดล่ะยาย
ยามไปเอา เฮาก็มีไม้สาวยาวๆ ลูก
จังไดก่อน
ไม้สาวยาวๆ
ไม้สาวยาว
แม่น มัดผ้าแดง
เอา
มันสิอยู่ตรงๆ อย่างสูงๆ สินี่
เนี่ย
เฮาสิเด้ขึ้นไปเลยลูกนี่ เอา เด้ขึ้นไป มัดผ้าแดงใส่แล้วนั่น
ติ
เด้ขึ้นไป
เอา
มันก็ลงมาโลด
เอา
มันเอาง่าย
เอา มันย้านผ้าแดงติยาย
ก็บ่ฮู้จักล่ะ แต่ว่ามันเป็น
เอา
กลของมันนี่แหละ
เฮาบ่ได้ต่อยได้หยัง เอาผ้าแดง
บ่ได้ต่อย
ติ
ผ้าแดงมัดขึ้นไปซี่จังซี่ มันก็ลงมาโลด หันมันมีอยู่ซั่นก็ลงมาเบิด
ติ
แม่น
อ้าว
ไปต้นไม้ก็ลงซั่นล่ะ
คือเฮ็ดง่ายแท้ยาย
นี่ อุ้ย บ่
โอ้
นี่ขามันนี่บ่